สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูอ๋องอีกเช่นเคยนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องผู้สถาปนาในอาณาจักรไทยนะครับบุคคลที่สำคัญสองท่านที่ครูอ๋องสอนไปนะครับนั่นก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กับสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนะครับวันนี้เราจะมาต่อกันอีกสองบุคคลนะครับ นั่นก็คือพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปติดตามกันเลยนะครับ
ในสมัยกรุงศรีอยุธยา พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า พระยาตาก นามเดิมว่า สิน เป็นเชื้อจีน เดิมอยู่ในกรุงศรีอยุธยา แล้วขึ้นไปรับราชการทางหัวเมืองเหนือ ไปทำราชการมีความชอบ ได้เป็นเจ้าเมืองตาก เมื่อยังเป็นเมืองขึ้นของเมืองกำแพงเพชร ครั้นพม่าเข้ามาล้อมกรุง พระยาตากถูกเกณฑ์ลงมาช่วยรักษาพระนคร ฝีมือรบเข้มแข็ง มีบำเหน็จความชอบในการสงคราม จึงได้เลื่อนขึ้นเป็นพระยากำแพงเพชร แต่หาทันได้ขึ้นไปครองเมืองไม่ เพราะพระยาตากก็ต้องออกต่อสู้ข้าศึกเพื่อรักษาพระนคร ขณะนั้นกษัตริย์ของพม่าคือพระเจ้ามังระเพิ่งเสด็จขึ้นครองราชย์
ข้าต้องการรู้ความเคลื่อนไหวทั้งหมดของกรุงศรีอยุธยา ส่งทหารของเราเข้าไป แทรกซึมในทุกชนชั้นของกรุงศรีอยุธยา บัดเดี๋ยวนี้
พระพุทธเจ้าค่ะ
ณ กรุงศรีอยุธยา ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกนั้น หัวเมืองใหญ่น้อยทั้งหลายที่อยู่ในอำนาจของกรุงศรีอยุธยานั้น ต่างมิได้ทำการช่วยอยุธยารบพม่าแต่อย่างใด ต่างคนต่างตั้งตัวเป็นอิสระ นิ่งเฉยดูดายต่อชะตากรรมของพระนคร ในขณะเดียวกันนั้น ไส้ศึกพม่าก็ได้ส่งข่าวให้กับพระเจ้ามังระ ถึงสถานการณ์ความอ่อนแอของกรุงศรีอยุธยา พระเจ้ามังระจึงให้สุกี้ยกทัพสองหมื่นคนเข้าโจมตีพระนคร ครั้นเมื่อพม่าตั้งล้อมกระชั้น เข้าจวนจะถึงคูพระนคร พระยาตากก็เอาปืนใหญ่ยิงพม่า โดยไม่ขออนุญาตก่อน จึงถูกภาคทัณฑ์เกือบจะต้องเป็นโทษ พระยาตากก็เสียใจ เห็นว่าถึงจะอยู่ช่วยรบรักษากรุงศรีอยุธยาต่อไป ก็จะไม่เป็นประโยชน์อันใด พระนครคงจะเสียเพราะความอ่อนแอของผู้บัญชาการ พระยาตากจึงรวบรวมสมัครพรรคพวกได้เบ็ดเสร็จประมาณห้าร้อยคน พอเวลาค่ำมืดก็ยกทัพออกจากค่ายวัดพิชัย ตีฝ่าพม่าหนีไปทางทิศตะวันออก ไปตั้งพักอยู่ที่บ้านพรานนก
หากไร้สิ้นผู้กล้าที่จะกระทำการยากเข็ญในวันข้างหน้า กรุงศรีอยุธยาก็มิอาจคงอยู่ได้ เหล่าทหารที่เชื่อฟังข้าเอ๋ย ศึกครั้งนี้เราจะถอยกลับไปเพื่อภายภาคหน้า แล้วเราจะกลับมาอีกครั้ง
การคุมพลยกทัพแหกวงล้อมพม่าจากค่ายวัดพิชัยนั้น ถือได้ว่าเป็นทหารหนีทัพที่คิดกบฏเป็นทุรยศต่อแผ่นดิน แต่พระองค์ก็มิได้ลังเลที่จะทรงกระทำเพื่อบ้านเมืองในวันข้างหน้า หันกล้า หันกล้า เธอจะหลับทำไมเนี่ย
ฉันขอโทษ แล้วเธออ่านถึงไหนแล้วล่ะ
ฉันอ่านถึงตอนที่พระยาตากยกทัพออกจากค่ายวัดพิชัยแล้ว ฉันจะอ่านต่อแล้วด้วย เธออย่าหลับอีกนะ พระยาตากได้รวบรวมไพร่พล บุกตีค่ายต่างๆ เกลี้ยกล่อมให้ราษฎรมาเป็นพวก แต่กำลังพลยังน้อยนัก แต่เมืองจันทบุรีมีกำลังมาก เจ้าตากจึงขอให้พระยาจันทบุรีมาช่วยกันปราบปรามข้าศึกให้กรุงศรีอยุธยา พระยาจันทบุรีไม่ไว้ใจเจ้าตาก เกรงว่าจะชิงเอาบ้านเมือง จึงคิดกลอุบายล่อเจ้าตากเข้าไปในเมืองจันทบุรีเสียก่อน จึงจะกำจัดได้ง่าย เจ้าตากเดินทางยังไม่ทันจะถึงเมืองจันทบุรี ก็มีผู้มาบอกให้เจ้าตากทราบว่า พระยาจันทบุรีเรียกระดมคนเตรียมไว้ข้างในเมือง เจ้าตากเห็นทีว่าต้องชิงทำศึกก่อน จึงจะไม่เสียที จึงเรียกนายทัพนายกองออกมาสั่งว่าเราจะตีเมืองจันทบุรีในค่ำคืนวันนี้ เมื่อกองทัพหุงหาข้าวเย็นกินเสร็จให้เทอาหารที่เหลือทิ้ง และต่อยหม้อเสียให้หมด หมายไปกินข้าวเช้าด้วยกันที่ในเมืองเอาพรุ่งนี้ ถ้าตีเมืองไม่ได้ในค่ำคืนวันนี้ ก็จะได้ตายเสียด้วยกันให้หมดทีเดียว ครั้นเวลาค่ำเจ้าตากจึงเข้าตีเมือง ชาวเมืองต่างพากันแตกหนี ส่วนพระยาจันทบุรีก็พาครอบครัวลงเรือหนีไป แปดเดือนผ่านไป พระยาตากได้รวบรวมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ต่อเรือรบได้หนึ่งร้อยลำ รวบรวมทหารไทยจีนได้ ห้าพัน คน เตรียมกอบกู้เอกราช โดยยกทัพจากเมืองจันทบุรี พระยาตากยกทัพไทยเข้าตีค่ายพม่าที่โพสามต้น กรุงศรีอยุธยา ระดมตีแต่รุ่งเช้าจนเที่ยง ฆ่าสุกี้แม่ทัพพม่าตาย กู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนได้ และทรงตั้งราชธานีแห่งใหม่ ณ กรุงธนบุรี และทรงปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราชทรงมีนโยบายทางการทหารเป็นแนวเชิงรุก ราชอาณาจักรจึงกว้างขวางยิ่งกว่าในสมัยราชธานีเดิม แม้แต่เวียดนาม อาณาจักรที่อยู่ห่างไกลกรุงธนบุรียิ่งนัก พระองค์ก็เสด็จยกทัพบกทัพเรือไปตีมาแล้ว แคว้นมาลายู ปัตตานี ลานช้าง ลานนา เชียงตุง เชียงรุ้ง กองทัพกรุงธนบุรี ยาตราทัพไปทิศใด ไพรีก็พินาศ
ต่อไปนี้เราจะทำการรบโดยการยกพลไปดินแดนของข้าศึก เราจะเป็นฝ่ายรุกเพื่อไพร่ฟ้าประชาชนบ้านเมืองของเราจะปลอดภัยจากข้าศึกอีกครั้ง
ยา
นายทำอะไรของนายเนี่ย
ฉันจะเป็นทหารของพระเจ้าตากสิน ฉันจะปกป้องเธอเอง อะไรเกาะหลังฉันก็ไม่รู้
เนี่ยนะ คนที่จะปกป้องฉัน ดูแลตัวเองก่อนดีไหม
ฉันแค่ตกใจเฉยๆ
<laughs> ฉันจะอ่านต่อแล้วนะ อะไรอีกล่ะเนี่ย
โอ๊ย เจ็บชะมัดแก้วใจ
แก้วใจ
พวกเธอมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ฉันตามหาตั้งนาน แล้วที่นี่ที่ไหนล่ะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน คงเป็นห้องใต้ดินละมั้ง
ว้าว นี่มันอะไรเนี่ย ตัวหนังสือพวกนี้ แล้วนี่หนังสืออะไรน่ะ ทำไมใหญ่โตขนาดนี้
หนังสือประวัติศาสตร์น่ะ เป็นหนังสือที่เราตามหากันอยู่เลย
จริงเหรอ เธออ่านถึงไหนแล้ว อ่านต่อเลยสิ ฉันขอฟังด้วย
หลังจากเลิกสงคราม ครั้นตีหัวเมืองเหนือแล้ว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มักเสด็จไปนั่งกรรมฐานที่วัดบางยี่เรือ จนติดพระทัย หนักขึ้น พระอารมณ์จับฟั่นเฟือน จนไม่สามารถปกครองบ้านเมืองได้ ในขณะเดียวกันได้เกิดการกบฏขึ้น นำโดยพระยาสัน จนเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ต้องยกทัพกลับจากเขมรมาปราบปราม แล้วไต่สวนทราบเรื่องเหตุการณ์ทั้งปวงที่ได้มีมาตลอด จึงให้มีกระทู้ถาม สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ให้ชี้แจงความประพฤติของตน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไม่สามารถจะแก้ได้ ก็รับผิดทุกประการ เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก จึงให้ข้าราชการทั้งปวง ปรึกษาโทษของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราชต้องสำเร็จโทษด้วยพระชนมายุได้ สี่สิบแปด ปี ครั้นเสด็จจากปราบยุคเข็นที่กรุงธนบุรีแล้ว ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวง จึงพร้อมอัญเชิญ สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก เสด็จขึ้นผ่านพิภพเป็นพระมหากษัตราธิราช ปราบดาภิเษกประดิษฐาน พระบรมราชจักรีวงศ์ดำรงสยามประเทศสืบมา
ทำไมมีเสียงดังมาจากข้างล่างนะ เด็กๆ พวกเธอลงมาอยู่ที่นี่กันได้ยังไง
ครูมณี
อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน เราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบุคคลที่สามนั่นก็คือ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ต่อไปเราจะไปดูบุคคลที่สี่กันเลย
ตอนพระราชประวัติโดยละเอียดในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งมีพระนามเดิมว่าด้วงหรือทองด้วงเสด็จพระราชสมภพที่กรุงศรีอยุธยาเมื่อวันพุธเดือนสี่แรมห้าค่ำปีมะโรงจุลศักราชหนึ่งพันเก้าสิบแปดตรงกับวันที่ยี่สิบมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าในรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพระองค์ทรงเป็นบุตรของพระอักษรสุนทรหรือทองดีข้าราชการกรมอารักษ์สืบเชื้อสายมาจากเจ้าพระยาโกษาธิบดีปานเสนาบดีกรมพระคลังในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกับท่านหยกธิดาเศรษฐีจีนมีพระเชษฐภคินีสองพระองค์คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดีและสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์มีพระคณิษฐาหนึ่งพระองค์คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงนรินทรเทวีพระเชษฐาหนึ่งพระองค์คือพระเจ้ารามนรงค์และมีพระราชอนุชาสองพระองค์คือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถและสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงจักรเจษฎา และต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งทรงเจริญพระชันษาจึงทรงเข้ารับราชการเป็นมหาดเล็กในสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรกรมขุนพรพินิจจนเมื่อมีพระชนมายุครบ ยี่สิบเอ็ด พรรษาได้เสด็จออกทรงผนวดณวัดมหาทลายเป็นเวลากว่าหนึ่งพรรษาหลังจากทรงลาผนวดแล้วจึงกลับเข้ารับราชการเป็นมหาดเล็กหลวงอีกคราวหนึ่งครั้นมีพระชนมายุได้ ยี่สิบห้า พรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสุริยาตอมรินทร์พระมหากษัตริย์ลำดับสุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพระองค์ขึ้นเป็นหลวงยกกระบาดเมืองราชบุรีออกไปรับราชการที่หัวเมืองราชบุรีซึ่งภายหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาได้เสียแก่พม่าแล้วสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้เสด็จเข้ามารับราชการที่กรุงธนบุรีในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด พระองค์ทรงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระราชวรินทร์ในกรมพระตำรวจหลวงโดยเสด็จพระราชดำเนินสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อยกทัพไปปราบเจ้าพิมายเป็นครั้งแรกโดยพระองค์มีหน้าที่ตีด่านขุนทนและด่านกระโทกและเมื่อเสร็จสิ้นสงครามคราวนี้แล้วจึงทรงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ขึ้นเป็นพระยาอภัยรณฤทธิ์ที่จางวางกรมพระตำรวจ และพระองค์ทรงได้รับความไว้วางพระราชฤทัยให้เป็นแม่ทัพไปปราบหัวเมืองต่างๆเช่นเขมรและลาวได้สำเร็จอีกหลายครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานบำเหน็จความชอบให้สถาปนาบรรดาศักดิ์พระองค์ให้สูงขึ้นโดยลำดับกล่าวคือในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระยายมราชทรงทำหน้าที่สมุหานายกด้วยในหนึ่งปีต่อมาทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าพระยาจักรีที่สมุหานายกและต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกพิลึกมหึมาทุกนคราระอาเดชนครราชสุริยวงศ์องค์อัครบาทมุลกากรบวรรัตนปรินายกรับพระราชทานเครื่องยศอย่างเจ้าต่างกรมด้วยแต่แล้วต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ได้เกิดเหตุจลาจลขึ้นที่กรุงธนบุรีเนื่องจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์มีพระราชอัธยาศัยที่ผิดไปจากเดิมก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ราษฎรและพระภิกษุทั้งหลายพระยาสันจึงก่อกบฏขึ้นแล้วควบคุมเอาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไปกักขังเอาไว้ก่อให้เกิดการสู้รบกันระหว่างฝ่ายบ้านเมืองและฝ่ายกบฏด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้จึงทำให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกซึ่งกำลังยกทัพไปปราบจลาจลที่เมืองเขมรต้องยกทัพกลับกรุงธนบุรีทันทีและเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงถูกสำเร็จโทษแล้วมุขอมาตย์ราชมนตรีรวมถึงราษฎรทั้งหลายก็พร้อมใจกันกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกให้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์สืบไปตรงกับวันที่หกเมษายนปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ในขณะที่พระองค์มีพระชนมายุได้ สี่สิบหก พรรษาและในเวลาต่อมาทรงได้ประกอบการพระราชพิธีปราบดาภิเษกขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า และพระองค์ทรงสถาปนาพระราชวงศ์จักรีขึ้นตามแบบแผนโบราณราชประเพณี และเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้วได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายพระนครมาฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเยื้องกับกรุงธนบุรีพระนครแห่งเดิมด้วยมีพระราชดำริว่าฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยามีลักษณะภูมิประเทศเป็นชัยภูมิที่ดีกว่าฝั่งตะวันตกทั้งการป้องกันข้าศึกและการขยายพระนครในอนาคตซึ่งจะสามารถทำได้โดยสะดวกและในการนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาธรรมาธิกรหรือบุญรอดบุญยรัตพันธ์กับพระยาวิจิตรนาวีเป็นแม่กองคุมช่างและไพร่ไปที่วัดกะที่สร้างพระนครใหม่ทางฝั่งตะวันออกทรงประกอบพิธียกเสาหลักเมืองเมื่อวันอาทิตย์เดือนหกขึ้นสิบค่ำปีขานจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ในเวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า และยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อสร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นในบริเวณที่ซึ่งพระยาราชาเศรษฐีและชาวจีนได้ตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่แต่ก่อนตั้งแต่ครั้งกรุงธนบุรีโปรดให้พระยาราชาเศรษฐีและชาวจีนเหล่านั้นย้ายไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ที่สวนตั้งแต่วัดคลองสามปื้มไปจนถึงวัดคลองสามเพ็งและในชั้นแรกได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อสร้างพระราชนิเวศมณเฑียรสถานล้อมด้วยปราการระเนียดไม้ไว้ก่อนพอแก่การตั้งพระราชพิธีปราบดาภิเษกขึ้นโดยสังเขปและเป็นที่ประทับชั่วคราวและเมื่อทรงประกอบการพระราชพิธีปราบดาภิเษกโดยสังเขปเสร็จแล้วนั้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินการก่อสร้างพระบรมมหาราชวังพระราชวังบวรสถานมงคลและพระนครสืบต่อไปซึ่งการก่อสร้างในคราวนั้นได้มีการเกณฑ์ไพร่หลวงและไพร่เลขหัวเมืองให้ทำอิฐขึ้นใหม่บ้างและให้รื้อเอาอิฐที่กำแพงกรุงศรีอยุธยาลงมาบ้างเพื่อสร้างกำแพงพระนครและพระบรมมหาราชวังและมีการเกณฑ์ไพร่พลเลขหัวเมืองเมืองเขมรและเวียงจันทร์และข้าราชการหัวเมืองเข้ามาช่วยกันขุดรากก่อกำแพงพระนครสร้างป้อมปราการต่างๆรอบพระนครพร้อมทั้งก่อกำแพงและสร้างป้อมประตูพระบรมมหาราชวังและพระราชวังบวรสถานมงคลสร้างปราสาทราชมณเฑียรและมีการสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามขึ้นในเขตพระบรมมหาราชวังเพื่อใช้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด การสร้างพระนครแห่งใหม่นี้จึงแล้วเสร็จพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีสมโภชเฉลิมฉลองอย่างมโหฬารพร้อมกับการสมโภชวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นเวลาสามวันแล้วจึงพระราชทานนามพระนครใหม่ให้ต้องด้วยนามพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรอันเป็นมงคลยิ่งต่อบ้านเมืองว่ากรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักทติยวิษณุกรรมประสิทธิ์เรียกโดยย่อว่ากรุงรัตนโกสินทร์และที่สำคัญพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งได้ทรงยึดถือปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการทำนุบำรุงเพื่อรักษาราชอาณาจักรให้เจริญรุ่งเรืองและดำรงอยู่อย่างมั่นคงอยู่เสมอมาจะเห็นได้ในด้านของการทำสงครามว่าต้องมีการทำศึกสงครามป้องกันราชอาณาจักรและมีการขยายพระราชอาณาเขตอยู่หลายครั้งในด้านกฎหมายทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้มีความรู้ในราชประเพณีและการบริหารราชการแผ่นดินร่วมกันชำระและปรับปรุงการวางระเบียบแบบแผนในการปฏิบัติราชการเอาไว้เป็นหลักฐาน รวมทั้งการชำระพระราชกำหนดกฎหมายที่ได้ยึดถือปฏิบัติมาตั้งแต่ครั้งโบราณให้ถูกต้องและมีการรวบรวมกฎหมายที่ทรงตราขึ้นเข้าใหม่ไว้ด้วยกันแล้วจัดเป็นหมวดหมู่เรียกว่ากฎหมายตราสามดวงหรือประมวลกฎหมายรัชกาลที่หนึ่งในด้านศาสนาพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการสังคายนาพระไตรปิฎกตรากฎหมายพระสงฆ์จัดระเบียบพระสงฆ์ขึ้นใหม่สร้างพระอารามขึ้นใหม่และมีการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามต่างๆที่มีอยู่แต่เดิมทั้งในพระอาณาเขตพระนครและหัวเมืองอีกเป็นจำนวนมากในด้านวัฒนธรรมพระองค์ทรงฟื้นฟูศิลปกรรมสถาปัตยกรรมและทรงฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆรวมถึงพระราชประเพณีที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเช่นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระราชพิธีโสกันพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญประเพณีการเล่นสักวาประเพณีเทศมหาชาติประเพณีเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานผ้าพระกฐินเป็นต้นซึ่งนอกจากนี้แล้วพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นักปราชญ์ราชกวีช่วยกันแปลชำระเรียบเรียงพระราชพงศาวดารและวรรณคดีต่างๆตลอดรัชกาลของพระองค์เช่นพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทานุมาตรเจิมพงศาวดารเหนือวรรณกรรมเรื่องสามก๊กไส้หั่นราชาธิราชไตรภูมิโรควินิจฉัยรัตนพิมพ์วงศ์สังคีติยวงศ์เป็นต้นอีกทั้งยังทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมไว้อีกหลายเรื่องเช่นกลอนบทละครเรื่องรามเกียรติ์กลอนบทละครเรื่องอิเหนา กลอนบทละครเรื่องอุณรุตกลอนเพลงยาวนิราศเรื่องรบพม่าที่ท่าดินแดงเป็นต้น และสุดท้ายนี้นี่ก็คือพระราชประวัติโดยละเอียดของปฐมกษัตริย์พระราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งพระองค์ได้ประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆมากมายซึ่งอาจกล่าวได้ว่านี่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะสิ่งเหล่านี้กลายเป็นรากฐานและเป็นแบบอย่างของการพัฒนาความเป็นชาติไทยสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง
เป็นไงกันบ้างครับเด็กๆสำหรับบุคคลที่สี่นะครับ นั่นก็คือ ใครเอ่ย <coughs> อ่าท่านก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับสำหรับอ่าในการเรียนเรื่องผู้สถาปนาอาณาจักรไทยนะครับ ก็จบไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อคาบที่แล้วนะครับครูอ๋องไม่ได้สั่งการบ้าน แต่ว่าคาบนี้ครูอ๋องต้องให้การบ้านเด็กนักเรียนนะครับ การบ้านก็คือ นักเรียนจะนำพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทย ที่เป็นผู้สถาปนา อาณาจักรไทยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร อ่าให้นักเรียนเขียนมาสักสองบรรทัดก็พอนะครับ สำหรับวันนี้ครูอ๋องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ